มีไฟที่น้อยและ
เอออ่านแล้วอ่านแล้ว
jump scare ที่มาก ใครที่ไม่กลัวใครที่กลัว jump scare นะครับ ปิดเกมนี้หรือปิดคลิปนี้ไปเลยไป
<laughs> ไล่ชิบหายเลย
ไปเลยชิว
โอเค มากด F เพื่อเปิดไฟฉายนะทุกคน เปิดไม่ได้ใช่ปะ
ใครมาเล่นประตูอีกแล้วอะ
ๆกูนำไปเลยนะ
เฮ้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 สุพรีม
<laughs> อย่าเล่น อย่า
โอเคโอเค
โอ้ประตูนี้ล็อกดูเหมือนว่าเราจะต้องไปหาประตูอื่นนะ
ไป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 เปิดเสียงเกมสุดเลยกูบอกเลยเฮ้ยไม่เอาดี
เปล่า
รู้สึกว่าเรา
กว่าเสียงแม่งดังเกิน
กูเหลือขีดเดียวก็สุด
จำได้นะ
เอ
ว่าต้องไปหยิบ
ต้องไปทางไหนวะทางนี้ปะ
หยิบเออทางนั้นแหละใช่ใช่มั้ง
แล้ว
อืมไม่รู้
เฮ้ยผิดทางผิดทางไปผิดทาง
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่ไม่หมายถึงกู
ข้างหลังโรงเรียนไง
เจอละ
อ่ารอยเท้า
ให้ไปหาคีย์
ไอ้ต้ามันวิ่งเข้าใส่ไม่รอเพื่อนเลย
มึงจะวิ่งอะไรแล้วเดินเดินค่อยๆเดินดิ
หยุดวิ่งไม่ได้
เออเนาะเกมเกมนี้ภาพสวยเนาะว่าปะ
เออ
แม่งมุมมอง first person เนี่ยโคตรชอบเลย ประตูนี้ไม่เปิด
นี่ไงตรงเนี้ย
มีประตูนี้
ไหนวะ
ไม่ใช่เรายังไม่มีคีย์เลยเอ้ย
อะไรเนี่ย
เอ้ย
ไปคีย์อยู่ตรงนี้จำได้
เอ้ยเอ้ยแต่แต่แต่ว่าเรายังไม่เคยนี่เลยไม่ใช่เหรอไม่เคยเข้ามาที่นี่เลยไม่ใช่เหรอใช่ปะ
เจอคีย์ละ
อะไรเนี่ย
ไม่
กูว่าห้อง creator แน่เลย
เท่
ทำไมเราดูหันหน้ามันมันหันหน้าพร้อมกับไอ้นี่วะ
เฮ้ย I have a
อาจารย์ข้างหลังอ่ะมีให้อ่านอยู่
โอ้ ที่นี่ ที่นี่มันเล็กซะเหลือเกิน
อะไรเนี่ยเอลสูเหรอเรียกคนเหมือนเอลสูเลย
ไหน
เอลสู
เออว่ะ
เอากุญแจไปยัง
ได้ละไป
กูยึดแม่มึงดูไททันดิไททัน
เหมือนแล้วว่าเราต้องเราต้องไปเอาคีย์จากห้องใดห้องหนึ่ง
ก็เราเอามาแล้วไม่ใช่เหรอ
ห้องบูชายันไปเอามาละ
อ๋อเอามาแล้วเหรอ
อืม
อืม เอามาละ
แฟนงั้นไปต่อเลย
อัดอยู่ปะวะเนี่ยอัดอยู่
มึงได้กูว่าครั้งนี้มันแปลกๆมึงมึงได้ทักทายท่านผู้ชมบ้างวะ
เออ เออฮะ ว่างั้นแหละ
ไม่ต้องล็อก
ปกติเราก็ต้องทักทายแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำหน้าปกตรงหน้าไอ้นี่แล้วกัน
จานมารอที่ประตูแล้ว
เอาเทไปเปิดเลยเปิดเลย
เอาว่าลืมแล้วกันสวัสดีครับสวัสดีครับอีกรอบ
สวัสดีครับทุกคน
โอ้ยประตูตีหน้า
เฮ้ยเร็วๆเว้ยโอ้โหแม่งเต้นเป็นบีบอยเลยสัตว์
สวัสดี ปีลืม
เอ้ย
ซากุระ
ซากุระโคตรสวยอะเป็นแผ่นเลย <laughs> แผ่นเลย
บี ดี เอ แซนไง
นี่ไง
สวยๆเลย
โอ้สวย
ยาผีลูฟี่ไงอาชิเกโดอยู่ไหมโวตากิอาซูเบ
ใครต้องเปิดทีวีค้างไว้แถวนี้วะกูถามจริง ช็อตเลยซ่าเลยนี่ไงห้องน้ำ
ซาก็ไอ้
อะไรเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลยว่ะ
นี่เมีย
เราจะให้ผู้ให้ผู้ชมเจอผีก็แล้วกัน
ฉันกำลังแอบมองเธออยู่
ใครวะเฮ้ยคุกกี้จากหาวะตื้อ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  เอ๊ะสวัสดีครับ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ย
วิ่งสิครับ รอ รอพ่อเธอเหรอ
เดี๋ยวเอ้ย
เสียชีวิตหนึ่งไอ้โตออกมา
กูดิ้นเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยรอกูด้วยดินเลยอ่ะ
ไป โอ้กูปิดประตูขังพวกมึงไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้อะปิดไปแล้ว
อะไร ขังอะไรวะ ขังอะไรอ่ะ
ปิดประตูไปพวกมึงออกมาเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาไอ้ต้า
อุ้ย
อ๋อเฮ้ย อ๋อไอ้ต้าล่ะ
เอาว่าไงอ๋อเอาเปล่าไม่รู้ดิ
วัดเถอะ
ไปยังวะ
ฮะ เอา
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ยังอยู่ปะวะ
เดี๋ยวขึ้นมาอ๋อแค่สาวเนี่ยแค่สาวไม่เห็นมีอะไร
มันหายไปละ สาวเหี้ยอะไรเป็นตัวเลยสัตว์สาวเลยเป็นตัวเลย
ขวาเคลียร์ ขวาเคลียร์ ขวาเคลียร์ซ้ายเคลียร์
เอออันนี้อะไรเนี่ยจดหมายอะไรเนี่ยดูดิ
แต่ ไม่รู้อ่านไม่ออก
มาหน่อยดิ
อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก ไปเลย
ที่
เอามามา
ว่าเราไปทางนี้วะ
มามากูแปลให้ดีกว่ามาเราจะได้รู้เนื้อเรื่องด้วยเอาปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ต้องแปลหรอกมั้งเดี๋ยวค่อยไปแปลที่อื่นแล้วกัน
เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาวัดเถอะ
ไปไปทางนี้ดีกว่าไปชันไป
เออเออเออไอไอชัน
อ๋ออะไรนี่
นี่อะไรกันนี่
ไอกูเห็นไอต้าแล้วเมื่อกี้กูเห็นไอต้าแล้ว ไอตอนนี้กูอยู่
ไปไม่ได้เหี้ยกูไปไม่ได้ไปไม่ได
โอเค
ตอน
เห็
้
นี้
นกูด้วยนะมันมองไม่เห็นไอ้โต
อ่าอยู่ไหน
ไอ้โต้หันหลังมา หันหลังมา
เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้
ทำใจทำใจนิ่งๆ
โอ้โคตรมืดเลย โคตรมืด
เออเอาแล้วผีหายไปไหนวะ
อีกก็สลายไปแล้วมั้ง
ทำใจนิ่งๆ ทำใจนิ่ง
เอ้ยกูเห็นผีแล้วอ่ะ
แม่งเอ้ยเมื่อกี้โคตรตกใจเลย
ๆแล้วก็
เดจาวู
กั้นหายใจแล้ววิ่งเข้าใส่ผี
ไม่มีผีแว่วะกูไม่เห็นผีเลย
ไปเลย let's go
เอ้าเฮ้ย เสา เปลี่ยนสีเลยแสงนีออนนะ
ไปเลยเคชี่ไทยามอนดู
เฮ้ยกูเจอคิตตี้ว่ะ
ว่าเหี้ยมอง
<laughs> อะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยมานี่มานี่หน่อยมานี่หน่อยเฮ้ยกูเจอคิตตี้ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยถอยถอยถอยหน่อยถอยถอยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยพวกพวกมึงถอยมาอยู่ข้างหลังกูดิ
คิตตี้
ถอยมาอยู่ข้างหลังกูกูกูจะกูจะถ่ายเมืองเว้ย
สวยมากเลยว่ะ
โอเคทีนี้เราก็ได้ปกคลิปละ เออที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
เรา
น่าจะ น่าจะมีแก๊งยากุซ่าอยู่แถวเนี้ย
อ่าไม่อะกูว่าแก๊งโยซ่าน่าจะโดนผีบีบคอไปแล้วแหละ
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเดิน
อะไรเนี่ย
หักคอจริง
ร้านราเมงว่ะ
เฮ้ยน่าจะมีนารูโตะอยู่ในนี้นะ
เข้าดิ เข้าดิเอาที่อะไรล่ะหรือ
อย่าเพิ่งไปรอกูก่อนแป๊บนึง
มีอะไรอ่ะ
มีคนอยู่ด้วย
เอ่อพิมพ์นิ้ว
มีคนอยู่ด้วย แม่งเปิดไฟอยู่
ใครวะ
แล้วทำไมเป็นอย่างนี้วะ
เออบรรยากาศญี่ปุ่นมันก็สวยแล้วมันก็น่ากลัวในเวลาเดียวกันนะเว้ย เอาไป
แม่งน่ากลัว ใครแม่ง
พูดไปแล้วไม่ใช่
ใครแม่งร้องเพลงประสานเสียงวะ
บ้านมันโคตรโบราณเลยเว้ยมึงเห็นปะ
อู้อู้อะไรเนี่ย
ไปที่ไหนวะเนี่ย
เขาก็เขาก็
เฮ้ยข้างหน้ามันอ่านว่าอะไรวะขอดูหน่อยขอเดี๋ยวกูแปลให้
ภาษาญี่ปุ่น
แป๊บนึงนะแปลให้
รู้สึกว่าเราต้องไปเอาเราต้องไปเอาคีย์
โรงแรมโรงแรม
เทล
แป๊บกูแปลให้ก่อนอันนี้ที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย รู้สึกว่าเราจะเจอเขาวงกตแล้วเราต้องไปเอาคีย์ ไปเปิดประตูทางออก
เออแต่ข้างหน้ามันแปลว่าอะไรวะเดี๋ยวกูขอแปลก่อนแป๊บนึง
โรงแรมหรือเปล่า
เฮ้ย
อ๋อ
ต้าต้าคอมึงหักด้วยวะ
ฮะ
เขาบอกว่า ภารกิจหากุญแจและหาประตูที่ซ่อนอยู่
อือฮึ ไอเอ้ยอันนี้อันนี้นี่กูว่าน่าจะมีผีไล่แล้วนะกูว่าไหม
เออ
มันดูกลิ่นอายแปลกๆนะเข้าไปดีกว่า
มาอย่างกูว่ามาอย่างนี้น่าจะใช่แหละ
เออเอาเป็นว่าอ่ะเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวกูดูข้างนอกให้
ต้องมีคนมีคีย์
ขอจับก่อน ไป let's go เอ้ยแต่
งั้นไปเอา
แต่อันนี้เดี๋ยวกูหาให้
ไปเอาคีย์เอาคีย์กันหมดเลยไหม
ไอ้ตาวิ่งมั่วไอ้ตาวิ่งมั่ว
ไปดิไปไปตัวไป
เอสเก
เอ้ย
จำได้ว่าทางนี้
เด
เหี้ยตกใจหมด
นี่ทางนี้ทางนี้ตรงนี้
ไหนทางไหนนี่เหรอ
ได้ เฮ้ยทำไมมืดจังวะ
เอสเกเด
อุ้ยคิดไหม
เฮ้ยเหี้ยสัตว์
อะไรอะไรอะไร
เตต้า
คิดไหม
ซ้าย
เนี่ย
ซ้าย ขวา
เออนี่ไงนี่ไงเจอเจอกุญแจละแล้วเราก็วิ่งตรงไปเลยเว้ยมันจะมีทางให้ตรงอยู่
ทาเคลอินโนริยากิ
สัตว์
ไม่นะคาคิวิน โดนฉี่เน่ไปแล้ว
เจอผี ไอ้เหี้ยมึงเจอผี
เจอผีก็เรื่องของมึงกูไม่รู้แล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเสียงเสียงเสียง
เฮ้ยกลับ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  เวลาเจอผีอ่ะถ้าเท่าที่กูคิดนะให้แอบแล้วปิดไฟเว้ยมันจะหาแล้วไม่เจอเว้ย
เอากูหลง
แต่ถ้าเราคนที่เล่นในโทรศัพท์นะครับไม่มีวันที่คุณจะปิดไฟหรือหยุดเดินได้เสียใจด้วย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว หนีเร็ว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  มาแอบมาแอบที่เดิมก่อนมาแอบที่เดิมก่อน
ไปแล้ว
ทางนี้ทางนี้ปิดไฟปิดไฟ
ไปแล้วไปแล้ว
หนีไปไปเลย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 
ไปแล้วเล็ก
เชื่อทางตัน
เฮ้ย ไปทางไหนวะเอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
มันมาละมันมาละ
สับตีแตกสับตีแตกทางไหน ทางนี้ทางนี้สับสับตีแตกไปเลยเอ้ยมันเดินหนีไปละนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยไหนจาบู
อาจจะเป็นเดซิโบ เอ้ยกูว่ามันเดินมาบุรแล้วแหละ เอ้ยทางนี้ปะ ฮ่า
นี่เออมันร่วง
ตรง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 จำทางออกได้แล้ว
เออ
อุ้ยสัตว์
ไปเอาคีย์มานี่ไงทางออกทางออกเอ้ยไม่ใช่เหี้ย
ซ้ายขวา ซ้าย กูโดนไล่ครับกูโดนไล่
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ดีดีดิเป็นคาคิวินอ่ะ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงได้กลายเป็นแบบคาคิวินโนริยากิแน่
อู้
โดนโดนัทนี่เนี่ยเนี่ย
ข้างบนมันมี map อยู่อะ
เนี่ยทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูรอดแล้ว
ทางนี้โตโตทางนี้ไง เปิด
ไป
เปิดอ่ะมาแล้ว
let's go
แล้ว let's go let's go let's go เอ้า
เฮ้ย loading please
ที่ไหนวะเนี่ยเออไปละ
กำลังโหลด
โหลด
เอาอ๋อแล้วเมื่อกี้คืออะไรวะกูโดนผีหลอก
ว่า
เอา
ตายตายอย่างไรค่ะ
อยู่ตามไง
เฮ้ย รอดกันเป็นทีมเลยว่ะ
เออ จริงเลยเออ
ตอนนี้เราอยู่ที่ป่า
ว้าว ในป่าเปิดไฟดิอืม
ไปกันไปกัน
ป่าป่าที่มีหิ่งห้อย
ยอดเลยว่ะ
อ๋อเครื่องเครื่องกระตุกอ๋อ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 วิ่งไม่ได้อ๋ออ๋อระเบิดเลยอ๋ออ๋อ
<laughs> มึงดูมันวิ่งดิ
อ๋อ
เหมือนเดินเลย กูเดินเร็วกว่ามึงอีกไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยเฮ้ยช้าง อ่ะกู moonwalk เลยอะ
ข้างหน้าแสดงว่าต้องมีผีสินะ
ตรงนี้บางคนบางคนตรงเนี้ยมันจะนั้นนะเว้ย
ยัง
แหลกไอ้เหี้ย
เครื่องระเบิดใช่ไหมเครื่องระเบิด
มันจะวิ่งไม่ได้ บางคน
กูวิ่งได้
เครื่องระเบิด โอ้หันหน้าปุ๊บเหมือนเดินเลย
ที่ไหนวะเนี่ย
ต้อง moonwalk อะ
เฮ้ย
คาร์ฟฟาร์มเมอร์
อ๋อคือ farmer
Farmer farmer นี่ใครวะ
หมูจะเจอละ
มันทำฟาร์มไหม
ชาวนาไง
Farmer ใน Attack on Titan ไหมวะอ๋อ
ไม่ใช่สัตว์
เอาเชี่ยซาวหายหมดละซาวหายไปละเฮ้ย
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้มีใครเจออะไรไหม
Farmer นี่นายโดนโดนัทไปแล้วไม่ใช่หรือไงเฮ้ยนะ
มีใครเจอผีอะไรเปล่า
บอกนะ
นายโดนโดนัทไปแล้วไม่ใช่เหรอ My God
เฮ้ยกูถามหน่อยกูถามหน่อยมีใครเจอผีไหมเมื่อกี้ตอนเดินมา
ไม่มี
งูนี่
ไม่มีเอ้ยมีดิไอ้เหี้ยผีดีดพินปะวะใช่ป่ะเมื่อกี้
ผียังไง ผียังไงผียังไงบอกมา
ผีตัวขาวๆที่มันที่มันที่มันเล่นเครื่องกีตาร์สักอย่างเห็นปะ
ต้า
อืม
ไหนดูดิเดี๋ยวกูแปลให้
อ๋อฉันไม่เคยเห็นฉันไม่เคยเห็นที่นี่ฉันไม่เคยเห็นนายอยู่ที่นี่มาก่อนเลย
ที่นี่ อ่ะฮะ
อ๋อยังไงก็ตามได้โปรดระวังตัวด้วยในที่นี่
ต่อ
กิโลน
น้องชายของฉันนั้นได้เข้าไปในเมืองแล้วเขาก็ไม่กลับมาอีกเลย
ว้าว
ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันนานแค่ไหนแล้ว
เข้าไปในเมืองแล้วไม่กลับมาอีกเลย
โลนหยุดมาก
ที่ ว่าที่ฉันอยู่ที่นี่เธอบอกว่าเธอจะกลับมาดูพวกเรา
เขาหมายถึงใครวะ
ใครวะถ้าคุณเจอถ้าถ้าคุณเจอผู้หญิงกำลังเล่นดีดพิณอะไรสักอย่างงั้นแปลว่ามันสายเกินไปแล้ว
เขาหมายถึงอะไรวะสายเกินไปแล้วเหรอ
เขาบอกว่าถ้ามึงถ้าคุณเจอผีดีดพิณหรือว่าใครดีดพิณอยู่งั้นแปลว่ามันสายเกินไปแล้ว
เอ้าแปลว่าเราก็สายกันไปแล้วอะดิว่าเราเจอกันหมดตี้เลย
I have something upstand to you มันเกิด
เฮ้ยเจอคีย์ว่ะ
เจอนะ น่าจะเป็นของที่ชาวนาจะให้
ไปเถอะ อยู่ข้างบนน่ะขึ้นมาดิบนน่ะขึ้นมาดิ
คีย์เหรอ
น่าจะใช่นะ
ไม่ให้ไม้กางเขนวะ
อืม
ไม่ให้ไม้กางเขนวะไม้กางเข
ฮะ
<laughs> ญี่ปุ่นไม่
นอ่ะ
ผีญี่ปุ่น
กลัวไม้กางเขนไอ้สัตว์
เอาไม้เบสบอลดิ
เอาพระเยซูมาทั้งตัวเลยไหม
<laughs> เฮียนี่ข้างหน้ามีสองทางเหรอไปทางไหนอะ
โอเคนะครับ ขวานร้ายไฟอัปปี
โอเคไปซ้ายปีดีกว่า
ก็ไปขุดดีกว่า
มันบอกว่าให้เอาเอา
สำรวจที่นี่และหากุญแจและหาที่ใช้
เอา
กูว่าไปทางนี้ดีกว่าเชื่อกูดิตามทางนี้ดีกว่าเชื่อกู
กุญแจ
ตรงไหนวะที่เอาไว้ใช้กุญแจ
อ่าไอ้นี่มันบีตัวที่แล้วนี่นาเอ้ยมึงรู้ป่ะตอนตาย
เฮ้ย
พอจะมีที่เรียบร้อย
ตอนตอนตอนตายมันเหมือนเอ็นเดอะโจโจเกมเลยเว้ยที่ที่เดอะเวิลด์มันมาเกาะหน้าจอว่าอีพิกอีพิกนะเอ่อรีเจนไฟอ่ะ
หวังว่ามันคงจะไม่ตื่นขึ้นมาฆ่าเรา
เฮ้ยมึงดูมันดิมึงดูมือมันดิยืดเลยยืด
เออยืดอาชิเกโดยูเมโวเออกิยาซึมิอ้าวจ้าไปเลย
เกมนี้เสียอย่างเดียวนะเว้ยไม่มีชื่อคนบอกไม่งั้นมองไม่เห็น
เฮ้ย เกลียดเลย
เออก็ต้องงั้นแหละเสน่ห์เกมผีก็เป็นอย่างนั้นแหละถ้าถ้าจะให้ถ้าถ้าจะให้เจอกันมันก็แย่เกินไปอะดิ
เฮ้ยอะไรเนี่ยบ้านเหรอ
อืมไหนดูสิ
เข้ามาดูดิ
โอ้ไม่นะมีคนหัวแตกเฮ้ย
รอ
โอ้ย
สัตว์
โอ้ไม่นะมีคนโดน
เลย
เดอะเอ้ยนี่มันไอ้นี่นี่หว่าคนที่โดนเกมสารค่านี่หว่าที่มันปาดเลือดใส่อะ
ไม่ใช่กูว่าไม่น่าใช่
<laughs> โดนบวชท่าโดนยาท่าตาย
เหยียบหัวเหยียบตัว
ตายคาคิมิโนเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยอันนี้หัวไอ้นี่นี่หว่าไปเถอะไป คงไม่มีอะไรมากมั้งที่นี่คงไม่มีอะไรมากหรอก มีแต่มีแต่
อุ้ยเสียงคนร้องเพลง
มีแต่พวกหินโง่ๆที่โดนแช่แข็ง ฮาร์ดเหรอ
เนี่ยของเหี้ย
หินเฮ้ยตกใจหินไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้างหน้าหนึ่ง อี เอ จ้าดูการหลบ ไม่มีเหรอไม่ใช่เหรอ
คิดยังไงมันมาหักคอเราวะ
ไปเฮ้ยเฮ้ย
อ่าเชี่ยมันมา อ่านิ่งไปแล้วนิ่งไปแล้วคนหนึ่งไอ้เหี้ยนี่ นิ่งเอ้ยไม่ตายคนแรกไปวิ่งบูนแกสแกสแกส
วิ่งผ่าไปเลยวิ่งผ่าไปเลยหลับตาแล้ววิ่งผ่าไปเลย
ระวังนะ
หาไปพบไททัน
แตกด้วย
ถ้าถ้าถ้ามีหินตัวหนึ่งอะ ขยับตัวได้มันอาจจะมีอีกตัวหนึ่งก็ได้นะใครจะไปรู้
จะไปรู้เออเนาะว่างั้นแหละ
เออแล้วแล้วมึงคิดยังไงแม่งขยับตัวกันหมดนี่เลยวะ
เอ้ยอย่าบอกนะว่าไอ้นี่อะไรวะอะไรนะไอ้เนี่ยมนุษย์เสาหินยายายาตือ ยิดเคมันต้อง
แค่ตัวเดียวหรอก
เดิน
มันต้องสุดยอดมากแน่เลย
เดินไม่ดูทางตายหาไม่รู้ตัวนะเว้ย
อ่ะ
เดินไม่ดูทางตายหาไม่รู้ตัวนะ
กูไม่กลัวหรอกกูวิ่งใส่ผีเยอะแล้ว
อะไรเนี่ย ทางหิ่งห้อยแล้วนี่
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยแม่งเปิดแบบ
โอ้
unlimited เลย
automatic ว่ะ
ซ้ายขวา
เฮ้ยอะไรอะอะไรอยู่บนบ้านอะอะไรอยู่บนบ้านอะ
รอด
ไม่รู้ดิ เออว่ะใครวะสวัสดีครับ
ผีผีไอ้ผีอยู่บนบ้าน
อุ้ย
เล็กผี
ขาวเตอเลย
หายไปแล้วหายไปแล้ว
แม่งหน้าขาวเตอเลย โหหน้าขาวเตอเลย
คาถาแป้งเยอะ
ตามแสงไฟมาตามแสงไฟมาเร็วๆ
เฮ้ย เชี่ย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 กูเกลียดสาวนี้ว่ะ
เฮ้ยอะไรอะ กูเกลียดมึงเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยที่ต้มกาน้ำนี่หว่าใช่ปะ
เฮ้ยหม้อไฟไงหม้อไฟญี่ปุ่น
ไม่ไฟไม่ไฟมันเบาบางจังวะ
ชาบู
เอ้ย what the fuck มี
อ้าวแล้วกูเดินกูแล้วกูเดินมาที่ไหนเนี่ย
มีหลุมในนี้ด้วยวะเอ้ยใจเย็น
เฮ้ย
ค่อยๆลงดีกว่า
แล้วกูแยกเดี่ยว
เออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ชนะทีมไม่ใช่เหรอ
นี่เฮ้ยนี่อะไร
ทางไหนอะทางนี้ปะ
เฮ้ย
อยู่อยู่ดีๆก็เดินแยกเดี่ยวคือเรา
มันไปทำต่อ
กูว่าทางนี้แหละทางนี้ทางนี้
ว้าย
อะไรเขียวๆอ่ะ
เอ้ยนี่ไงประตู
มันมีมันมีมันมีเครื่องขุดหินไหม
เฮ้ย
ไปที่ไหนวะเนี่ยไป
ไปเอาไปไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมันโหลดก่อนโอเค
เอาเฮ้ยไปวัดวัดเดอะวัดวัด
เออโดนปิดประตูใส่เอออุตู้เออโดนมุตู้มุตู้อ่า
เอา ที่
เออไม่นะตาของฉันเออ
เราอยู่ที่ เราอยู่ที่โรงแรมว่ะ หรือว่าเราต้องเราจะต้องหาเฮ้ย
เอออยู่ดีก็มาเกิดที่โรงแรมเนี่ยนะ
เอ้า
กูเป็นชะตากรรมเดียวกันกับมึง
เราอาจจะมี jump scare ก็ได้
ไปด้วยกัน
อ่าเราอยู่ในถ้ำแล้วเราก็มาโผล่ที่โรงแรมเนี่ยนะแล้วทางก็ปิดตาย
คืออะไรวะ
ไม่ได้เอากุญแจไปเหรอ
ระวังมีจัมอาจจะมี jump scare ก็ได้มึงอาจจะหัวใจวายตายเลย
เอ๊ะเรามาทำอะไรที่นี่วะเออเนื้อเรื่องเรายังไม่รู้เลยว่าเราทำอะไร
ต้องเปิดกุญแจกันแล้วนี่
นี่เหี้ยอะไร
เอ้ย
เอาช้ำหาย
เขียอะไรเนี่ย
ปอนาเลฟเหรอ
อาจารย์มาแปลดิฉันคือคน ของเธอทั้งหมด ทำไมวะ เธอคือใครที่คุณ
กูจะเอา pickaxe มาขุดหน้ามึง
อาจถามฉันไม่รู้
เอ็มมาขุดมา
ฉันไม่รู้เหมือนกันทั้งหมดที่ฉันรู้
ไม่ไม่ ไม่ teleport ไปให้
ก็คือเธอเป็นบุคคลที่ชั่วร้าย
แสดงว่าไอ้เหี้ยนี่มันเหี้ยจริง
น่าจะใช่ อาจจะโดนขนเลคุยมก็ได้นะมันเกี่ยวข้องกับตำนานญี่ปุ่นที่ฉันเคยได้ยินฉันจำไม่ได้มากนักแต่ฉันรู้ว่าเธอสามารถพาคุณมาได้ทุกที่ที่เธอพอใจในที่สุดผู้ที่
กูว่าตาย
ตกเป็นเป้าหมายของเธอก็ตกอยู่ใน ความบ้าคลั่ง
เรียกว่าไงก็คือ target lock
ฉันอยู่ที่นี่มานาน
อุ้ยเชี่ยผี
นานเกินไปแล้ว
เอ้ยแต่หัวโด
คุณไม่
ตาย
มันไม่ teleport มาให้
สามารถหลบหนี ได้ ฉันพยายามมาหลายรอบแล้ว
กูไม่ตายนะแต่กูวิ่งมั่วเลยตอนนี้
กูตาย
ว่าคลิปนี้เรา
โอเค
เราเรา slow
ก็สรุปว่าเธออยู่ที่นี่มานานแล้วนะอีกอย่างคนที่เราคนที่เราเจอโอ้ my god เพลงพี่คัชชา อ๋อ
เจอสักทีกู
อย่างน้อยก็จะได้ พบกับจุดจบมานะ
คลิปคลิปนี้เรา slow life นานมากเลย
อืมจริง เอาเป็นว่า เออแล้วไอ้ผู้หญิงคนนั้นคือใครวะ
ว่า นั่นไงที่เสียงขึ้น
ผู้สร้างเกม จบไหม
ตึดึงโอ้ยเค
คนเล่นพินไง
เออเออว่ะ เอ้ยอย่างที่เขาบอกไม่ใช่เหรอวะถ้าเกิดเราเจอคนเล่นพินแปลว่ามันสายเกินไปแล้ว
แง่สายแล้วเนี่ย เออ
กูว่าเราค่อยๆวิ่งอ้อมมาทางนี้เถอะ
ไอชันตายไหม
ยังไม่ตายกูมาถึงแล้ว
เฮ้ยมันมามันมามันมา
อันนี้ตกใจจริงอันนี้ตกใจจริง
เฮียไอชันเข้าประตูดิ
เอ้ยมันมันอ๋อ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ teleport ไปด้วยอ่ะ
ตามเหรอ
มันมามันมาตามคนที่เข้ามาใกล้มันเว้ยเมื่อพ้นรัศมีมันก็จะไม่ตามแล้วเว้ย ไหนวะ
วาดิโต
กูเกลียดเกมนี้เหลือกูคนเดียว เหลือกูคนเดียว
เสียงมันอยู่ใกล้มากเลยนะเนี่ยเข้ารีบก่อนปุ๊บไปละไอ้เหี้ย
ไปกูกัน ตาย
หืม
ไม่ไม่ตายหรอกตายเลยไม่เกือบตาย
โอ้ แม่งเอ้ยที่ไหนวะเนี่ย กูซึงโซโล่คนเดียววะ
สวัสดีครับเจ๊
เฮ้ยอันนั้นอันนั้นแปลแล้วอันนั้นแปลแล้วชัด อ๋อ
เร็วๆเข้ามึงรีบวิ่งมาเลยกูอยู่ตรงนี้ละ
โอ้ย
อะไรเนี่ยดูเหมือนจะเป็นแผนที่สักอย่าง ตรงไปแล้วจุดสีเขียวน่าจะเป็นจุดที่ผีอยู่นะเอาจริงๆ
เออเนาะตอนนั้นกูเหยียบพุ่มไม้แล้วผีมันโผล่มาเลยอะ
เอาเป็นว่ากูว่าเราคงต้องเกาะกลุ่มกันไว้แล้วแหละถ้าเกิดเดินมั่วไม่มีใครรอดแน่ๆเพราะตอนนี้ไม่ไปแบบทีมแล้วเว้ยตอนนี้ตอนนี้เราต้องไปเพียงแค่คนเดียวเว้ย
ขึ้น
รอดได้ก็ไปคนเดียวเว้ย มา
กูวิ่งกูวิ่งโซโล่เดี่ยวเลยพี่แม่งเอ้ย
โอเคนี่คือสิ่งที่เราต้องไปอะนะ เอาเป็นว่าเราเดินไปเลยกันดีกว่า
เนี่ยมันจะมีจุดบอกอยู่ไฟกระพริบเราต้องตามไฟกระพริบไปเว้ย
เหรอ แต่เราโดนผีดักสี่ทางเลยนะ
เอาเถอะหน้า
เอาเอาเอาเป็นว่าเราเดินมั่วน่าจะเจอแล้วมั้ง
ตรงแรกเราต้องไปทางนี้ก่อน
ไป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 เฮ้ย
ขวา ไปทางซ้าย
เฮ้ยเดินเดินด้วยเฮ้ยรอรอรอเพื่อนเพื่อนด้วย
ได้ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็น
โอ้ยเหี้ยผี
ฮะ
เดี๋ยว
ทางไหนอะ อาชัน
ปะทะแล้วเมื่อกี้กูปะทะแล้ว
ตายเหรอตายปะเนี่ยไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายจะไม่ยอม
ปะทะปุ๊บผีหายดิ
จะกูนำเลยวะ นี่กูแค่บอกว่า
เอ้ยอย่าบอกนะว่าผี teleport ได้ โอ้ย
เฮ้ย หัวใจกูจะวายเนี่ยจุดไฟก็
อันนี้ไม่ได้แกล้งนะทุกคนอันนี้ตกใจจริงๆนะ
เราอยู่เราอยู่เราอยู่สี่แยกเราอยู่สี่แยกเราอยู่สี่แยก
เราก็ต้องไปตรงไป
อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่
เช็คซ้ายครับ
เฮ้ย
มันมีจุดไฟกระพริบบอกอยู่อะ
เฮ้ยทางนี้ทางนี้มันมีผีไม่ใช่เหรอวะใช่ปะ
ไฟกระพริบอะ
เช็คก่อนเช็คก่อน
มันจะมีบอกเลย
นั่นไงกูว่าแล้วเว้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เร่ กูมาแล้ว ไปกูไปแล้วมันมาแล้วตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
กูปะทะผีมาแล้ว
ไอ้เหี้ย Attack on Titan ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไททัน ไอ้ไททัน ไททัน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 อาเบเซดาเซดาเซดา
โอ้หวัดดีโต
นีออนจิเนซิสเอวานเกเลียน
ตีดุสาอูโนโน
อ๋อ อ๋อถ้าเราถ้าเราไปจุดไฟกระพริบจุดที่สองแล้วให้เราเลี้ยวซ้าย ให้เราเลี้ยวซ้ายเว้ย
จะเลี้ยวต้องมีเหี้ยเลยผีมาไอ้สัตว์เฮ้ยยันแม่
ตายเถอะเล็กตาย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 แล้วมาเริ่มใหม่เดี๋ยวเชื่อกู
มาแล้วจ้าปิดเสียงกูไม่เล่นแม่งแล้วมันมีเสียงแน่ไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่ได้มึงอัดคลิปอยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเรียกว่าใจกูจะวาย
เชี่ยมึงเดิน
แล้วทำไมเราไม่อัดคลิปไปตอนแรกเหมือนเมื่อวาน
เดินมานีออน
ไอ้
เอ้ยแต่อันนี้ดีกว่านะเว้ยอันนี้เขาแก้
เจเนซิสเอวานเกเลียน
ความ
บั๊กแล้วไงมันจะได้มันจะได้เพิ่มความน่ากลัวให้ผู้ชมไง
แม่งอัปเดตใหม่เฮียโคตรเฮียเลย
ผู้ชมจะต้องรับกรรมกับพวกเราโอ้ยผู้ชมผู้ชมคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ต้องรับกรรมกับพวกเราเว้ย มาดิอุชข้าเข้ามาเลยโอซาอืโนโตเมเตเนเจียเกตา
กู
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรีเจนไฟไอ้สัตว์
กูนั่งแดกกูนั่งแดกสตรอเบอรี่รอดีกว่า
เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้ว
ตามมา
กูมาแล้วรีเจนไฟอ่ะอยู่ไหนเนี่ย
ตามมา
กูนั่งแดกสตรอเบอรี่อยู่
มา let's go
ไม่เฮียมึงมาอีวาศูนย์หนึ่งเอาไว้กันนิ่งเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไททันไอ้สัตว์
แสดงว่าเนี่ยไอจุดเขียวเขียวเข้มๆเนี่ยมันคือผีเว้ยแต่ถ้าเรามาจุดถ้าเรามาจุดไฟกระพริบตรงนี้เราคือวิ่งไปเลยเว้ย วิ่งวิ่ง
โล
นี้
ตามกูตามกูใช่กู
ไปทางนี้ไอ้เล็ก
ทางไหนทางไหนอะ
ตรง
เออไปไปไปดิไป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 
ได้ครับ เชื่อกู
ทางนี้เหรอวะ
เมื่อเจอจุดไฟกระพริบเว้ย
อ๋อ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเจอจุดไฟกระพริบให้กูไทย
จุดไฟกระพริบเลยว่าเจอผีไอ้สัตว์
ไปแล้ว
เออเนี่ยเจอละ
แล้วก็แล้วก็เลี้ยวขวาตรงไปอีก
เฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วย
ว่าแล้ว
นั่นไง
เฮ้ยอีนอนเอ้ยเอออีวาเกเลียน
ตายเหรอ
ใช่โดนอีวาเกเลียนค่ะ
กูยังไม่ตายเลย
ตายเหี้ยตายเกิดใหม่เลยเหี้ย
โอ้ยเดินผิดทางก็โดนผี jump scare อีก
คราวนี้กูจะไม่พลาดอีกรอบนึงอันนี้กูจะไม่พลาดแล้ววิ่งไปเลย ไป จุดตรงนี้ นี่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเจอไฟกระพริบใช่ปะ ทางนี้ก็จะตัน ไว้ก็จะเจอไฟกระพริบ
โอ้ชิบหายละ ชิบหายละ
แล้วกูก็นำหลังไอ้เล็ก
ฮะ กระพริบจุดนี้
เมื่อกี้กูโดนผีไล่มา
แล้วก็วิ่งไป โอ้ยเฉียกตกใจหมดสัตว์เฮ้ย
ตรง
เจ็ดแม่มากันหมดเลยเฮ้ย เฮ้ยมันมีทางหลังกับทางหน้าเดี๋ยวก่อน
เสียง
ยายาย
อ๋อทางหลังจะวิ่งกลับไปไม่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 
เสียง เสียง
อ๋อจำแล้ว
ไปเนียวเจเนซิสอิวากิเลียน
ด้านซ้ายด้านซ้ายต้องไปด้านซ้าย
นี่เหรอไปไป ก็ไปดิตามกูนะมัน
ซ้ายปุ๊บขวานะซ้ายปุ๊บขวามันจะมีแสงกระพริบ
ซ้าย ซ้ายมีผีนะ ซ้ายมีซ้ายมีผี
จ่าโนโทม
ชิบหายผีมา
เอ้ยกูว่าเราคงต้องปิดไฟหนีมันว่ะ มายัง
ทางตันไอ้ลิก
ตันเหรอ ไม่ตันไม่ตันไม่ตันไอสัตว์ ฮะ
พวกมึงรู้รู้ตัวไหมว่าพวกมึงล่อผีออกจากแสงไฟกระพริบแล้ว
รู้ละ
เป๊ะ เลี้ยวขวาไหมจ๊ะ
นี่ทางนี้ทางนี้ไปไปไปทางไหนก็ได้แหละไอ้เหี้ย ตอนเนี้ย แค่หนีมันพ้นก็พอเว้ย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ทางทางนี้แม่งกลัวจริงไอ้เหี้ย
ไอสัตว์โรงแรมอะไรกลัวโคตรมืดเลยเหี้ย ทางนี้ปะวะ ไม่รู้อะวิ่งก่อนแล้วกัน โอ้ชิบหายแล้วโอ้ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ขอดูก่อนทางตันทางไหนเอ้ยเมื่อกี้เราเลี้ยวขวามาใช่ปะ
เนี่ยทางตันไอ้เหี้ย
เราเราเราเอ้ยโตโตเดี๋ยวเดี๋ยวเราเลี้ยวขวามาใช่ปะ โอเค
เออ
โอเคเราใกล้ถึงทางออกแล้ว
ผี
ไป
ผีดักอยู่ทางออกผีดักอยู่ทางออก
อะ
ผีดักอยู่ทางออกเมื่อกี้กูวิ่งไปเจอทางออกปุ๊บแม่งฆ่ากูตายเลย
มากูจะพีเอง นี่ทางไหน ทางนี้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 โต ทางนี้จนสุดไปเลย นี้จนเราสุดไป จนสุดไป นั่นไงไอสัตว์เอ้ยโต
หนี
บอกแล้ว
สวัสดีจ้า ตา แม่งเอ้ยแล้วชาติไหนจะผ่านวะเนี่ย วันที่
เออ หลายศพแล้ว
เว้ย
อ๋อชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ป่าแม่งว่ะ เออ
เอ้ยตอนเราเดินไปเจอแสงไฟอะแสงไฟจุดแรกอะ เราจะมีแสงไฟจุดที่สองใช่ปะ
ทางตันไว้เหี้ย
จะต้องเปิบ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  ปุ้ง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  ฟุบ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  ฟุบ ได้ไม่ได้
กูจำได้แล้วไปเลยไหม
แป๊บแป๊บแป๊บ มันโดนผีดักเยอะอะ
เฮ้ยเจอแล้ว
ออกไปเลยโต
ไอ้ชัน
กันเพื่อน
อ๋อ ทีมมิ่งไปเลย
เจ๋ง
ตอนนี้ตาไม่ได้ไปกับพวกเราแล้วอ่ะตาไม่ได้ไปไอ้ตาไปไปไปตาไปแล้วเย้ยาฮูยาฮูยาตี ไอ้ชันแปลดิ
ไอ้ตาไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ชันแปลดิ
หัวใจจะวาย หัวใจจะวาย
คุณอยู่สถานที่ที่คุณไม่รู้กับเพื่อนของคุณและคุณได้หนีออกมาจาก hotel และตอนนี้
นี่อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ
จบเกมจบไหม
ยังไม่รู้
ไม่รู้ดิ อาจจะจบก็ได้
เฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนไปวะ
โอ้โห มันมันแปลเนื้อเรื่องขนาดนี้มันจบอยู่แล้วแหละ
ฉันอยู่ที่ไหน
Where am
Where am I
โอ้ my god อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เห็นมืด
วิ่งไม่ได้นี่หว่า
อือหือเต็มเต็ม
จบจบ
อืม ฮ่า
อ่า
สักที
End of the chapter one ยินดีด้วยครับคุณผ่าน
โอ้มี chapter two ด้วยเหรอ
มันยังไม่บอกด้วยซ้ำมี
<laughs>
chapter สอง
ไปเลย ยอมรับเลยไหม
เอาละทุกคนเสร็จละ
เอา เอาจริงๆพวกเราเคยเล่นแล้วนะแต่ครั้งนั้น
เอาจริงๆพวกเราก็เคยเล่นแล้วแหละแต่ว่าคือผม
อัปเดตใหม่
คือผมอยากจะเล่นรวบเดียวจบให้ทุกคนได้ดูแบบยาวๆเลยแต่คือที่เราตกใจเนี่ยคือ
มาอัปเดตใหม่
คือไม่ได้ acting นะทุกคน
อันนี้
ตีนเรียกจริง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันอันนี้ไม่ได้แกล้งตกใจนะผมพูดจริงอันเนี้ยอันนี้แม่งน่ากลัวจริงแม่งอัปเดตใหม่โคตรน่ากลัวทุกคน
อัปเดตใหม่
เอาจริงไหมตอนแรกอะที่เราเล่นน่ะเราเดินมั่วๆทุกคนแต่เราก็ชนะแต่ว่าอันเนี้ย คือมันเพิ่มความยากโดยการมีผีมาวิ่งไล่เราเว้ยทุกคน
ไอตอนเราเล่นเล่นรอบแรกนะมันดู
เนี่ย
ซึ่งเราซึ่งเราไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยมันมีกี่กี่ตัวในโรงแรมนะ
ง่ายกว่ารอบสองอีก
เอาเหอะเอาเป็นว่า
แต่ถ้าเรา
อืม
ถ้าเราผ่านแล้วเราได้เหรียญตาเลยนะ
ใช่แต่ว่าพวกผมเคยเล่นไปละ
มีสามตัวมีสามตัวนับแล้วสามตัว
อ๋ออ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันคลิปนี้ก็โอ้ผ่านมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้เราเล่นไปตั้งครึ่งชั่วโมง ที่ที่มันเยอะก็เพราะว่าเราเราวงกตวงกตเขาวงกตไม่ค่อยเยอะแต่โรงแรมอะเยอะมากโรงแรมกว่าเราจะชนะกว่าเราจะผ่านนะฮะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันจะไปเล่นเกมผีต่อไปอีกอีกอีกเกมหนึ่ง
ผมมี map
อืมใช่ไอ้ต้าผมมี map ต้าเพื่อนผมมันมี map นะก็เราจะลองไปเล่นกันก่อนแล้วก็ลองมาอัดอีกรอบหนึ่งหรือว่าไม่แน่ก็อาจจะอัดเลยก็ได้ แต
อัดเล่ย
แต่
แล้วใจ
แต่พรุ่งเนี้ยแต่พรุ่งเนี้ยคือได้ดูคลิปนี้แน่พรุ่งนี้คือได้ดูคลิปเนี้ยก็คือวันอาทิตย์นะ โอเคไว้ว่าขอจะลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อยครับทุกคน
See you.
เย้
Sir.
ยาฮู